<laughs> ตัดเลยตัดเลย
ไม่ต้นเดือนนะ
ไม่ทำอะไร เป็นไร
มาดิคนละ100เออ มา
เฮ้ยพี่ไม่มีตังค์เหรอ
มาดิ
เป็นไปได้ไง โอ้
มาดิ เอามาใบเดียว50 ล้านที่ไหนเราอุ้ยตกเลขนะนี่เรา
มีแต่ละ เงินไม่มีมีแต่ลอตเตอรี่ แลกกันได้ไหม สวัสดีค่ะลูกค้า มา กระเป๋าผ้า อุ้ยพี่เจนไป พี่เจนไป บ๊ายบาย พี่เฮ้ยมาใหม่ เดี๋ยว อุ้ยมาใหม่ลูกค้าน่ารักอ่ะ
อุ้ยสวยว่ะ อุ้ย
เดี๋ยวพี่เจนต้อง
สวยสวยสวย
เอานะหามาให้แล้วนะ
แอป
ไปเร็วไปเร็ว ไปตลาดกันดีกว่าไม่ใช่
สวยนะนี่
เอ้า สวยนะว่าไป
เออสวยสวยนี้สวย
กระเป๋าผ้าจ้ากระเป๋าผ้ามาใหม่นะคะราคาเดิมขายเท่ารุ่นเดิมเลย
เอามาเร็วๆมันน่าจะตัดไอ้นี่มาป่ะลายเดียวกัน
เอาไป
วิอันนี้มาเป็นแบบไอ้นี่เลยนะ
มันเป็นเหมือนตัดมาตัดสต็อกมา
ใหม่อ่ะ อุ้ยงานดีลูกค้า
อุ้ยเล
จัดไปเลย
โมเดล
2,900 เท่านั้นกระเป๋าผ้า
เฮ้ยนี่มีหลายทรงไม่แปลกตาเลยเว้ย ข้างล่างมีฐานแข็งๆให้วาง
ใช่
เออ ดีเว้ย
Estée Lauder
สวย
เอ้ยกระเป๋าใส่เครื่องสำอาง
อุ้ย
Estée Lauder เธอ
แบบ แนวแบบใส่เครื่องสำอางก็มานะจ๊ะ
นี่ไง Estée
แบรนด์นะคะแบรนด์ ใส่เครื่องสำอางได้นะจ๊ะ มา
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้น่ารัก
เนี่ยลูกค้าดีอ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ชมเนี่ยป้ายห้อยอยู่เลยตัวนี้
$200
<laughs> มีใบเล็กใบใหญ่คละกันนะคะเหมือนเดิมเลยใครที่เคยขายงานกระเป๋าผ้านะคะ
เออสวยว่ะ
จัดไป 2,900 พอลูกค้า45 โล เคยนับได้เท่าไหร่300 กว่าใบ300 กว่าใบ ประมาณ300 กว่าใบลูกค้า อุ้ยสภาพโอเคเลยอ่ะดูดิอุ้ยอันนี้วินเทจมาก
สวยสวย
อันนี้ทรงนี้สวย
แต่ว่าใส่แบบใส่ของไป
นี่ทรงนี้ใช้งานได้จริง แคมปิ้งแคมใจ
ไปจ่ายตลาดเดินทางได้ลูกค้า
ไม่ถ้ามุกใส่นี่ใส่ไม่ได้ไม่พอนี่ไม่พอ
ลูกค้าใบ
ของเยอะ
ใส่นะ
นี้สวยมาก
เนี่ยเห็นปะ เลิศปัง 2,900พอ
ใบนี้ผ้าแคนวาสด้วยนะไม่ได้แบบกระเป๋าผ้าแบบไอ้นี่ผ้าแคนวาสหนา
นี่สวยนะ เอ
ใช่โอ้ยมีคล้ายๆเป้ด้วย
อ อุ้ย
เหมือนคล้ายๆเป้
ดี
อุ้ยเสือมาใครจะรับกระสอบรีวิวได้ทุกตัวจ้ะ
จ้าจ้าจ้า
แกปป้าก็มา
โอ้สวยอะเธอเหมาะกับฉันอยู่นะ
เออมุกใช่ใช่ใช่
สีดำเหมาะกับฉันเนี่ย
ลูกค้าคะถ้ามีคน F ขอซื้อใบนี้ให้เพื่อนร่วมงานเลย
<laughs>
ให้ เนี่ยค่ะแกปป้า
เนี่ยสวยนะ ใครเอา
อะไรก็เนี่ยอุ้งอ้างอุ้งอ้างอะไร
นี่โปโลปะเนี่ย
ปังเด้อลูกค้าปังเด้อ
ไม่
US USA
เนี่ย ใบเล็กใบใหญ่นะคะค้ากันเนี่ยเห็นไหม เดินอยู่
ดีอะไรพี่
ใครรับส่งฟรีไปโลด เฮ้ยดีอ่ะเนาะ
สวยสวยไม่สวย
ชิ้นเล็กชิ้นน้อยต้นทุนต่ำนะคะรุ่นนี้ต้นทุนถูกนะคะ
คูมอง
ตัวนี้ต้นทุนจะแบบ ชิ้นละไม่กี่บาท
คลิ นิกกระเป๋าเครื่องสำอางนี้เขาขายแพงอยู่นะ ไม่ได้ว่าจะซื้อแบบ จะได้นะต้องซื้อครบเท่าไหร่ถึงจะได้
ใช่บางอันก็ใส่เครื่องสำอางบางอันก็ใส่แบบเหรียญนะคะ
เฮ้ยอันนี้เก๋
เนี่ยยังใหม่อยู่เลยอ่ะอันนี้ยังไม่ได้ใช้เลยอ่ะ
อืม
ตักตัวอะไรมั้งวะตัวเขียนตัวบีปะ เบนซ์นะอะ
น่ารักนะอย่างเงี้ย
เขาขายเปล่า
มินิมอล
มหาลัยสะพายไป มาเลยมาเลยใครจะเอากระสอบนี้
อุ้ย อุ้ย ต้องเหมาะกับแพทละมั้งเนี่ย
ได้ทุกตัว
วิพี่เจ
อุ้ย
อุ้ย
นทำไมพูดแบบนั้นนะมุกก็เหมือนกันนะ
อ๋อ ขากล้องหน่อยแล้วกันลูกค้า
สวย
นี่มาทำยังไงละ
มุกต้องใบนี้ว่ะมุก
ไม่มันพกอะไรมานะ
โอ้ ใหญ่มากใบนี้
จะสวยนะ
อืม
ฉันว่านะฉันต้องไปซื้อกล้องใหม่ เจ๊แล้วแหละ
หากล้องหรือกล้องใหม่
ขากล้องใหม่
เจเขาก็เปิดสั่งไง
สั่งในแอป
อุ้ย
เจ้าหญิง
แอนนากับเอลซี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เนี่ยเห็นปะลูกค้า
นี่เหรอตัวดำเหรอ
เออไม่ตัวนี้จริงๆเขาไม่ได้ผิวสีดำนะแต่พอแพนกล้องไปที่มุกอะ
<laughs>
วิ
บูลลี่นะคนพวกนี้
ไม่ดีว่ะ
ฟ้ามิงโก
งานดีนะคะลูกค้างานดีเลยรุ่นนี้ขายง่ายสบายสบายเลย
อุ้ย จะเปิดอันนี้มันน่าจะมาจาก
ยังไม่ได้ใช้อ่ะ
รถถัง
เฮ้ยเธออันนี้คือเก๋มาก
อุ้ย
Y2K อ่ะ
รถถังมาอีกแล้ว
เนี่ยบางอันยังไม่ได้ใส่เลยลูกค้าไม่ได้ใช้เลยอ่ะ
โอ้ถุงเลย
ใครจะสั่งมานะจ๊ะ งานดีเด้อ
กระเป๋ากระเป๋า
อันนี้เหรอที่ชอบอะไร
อุ้ยดูดิอันเนี้ยเธอ งานแบบ เอาไปใส่ ไปจ่ายตลาดเนาะ
นี่แต่ทรงมันน่ารักนะเอา
งานดีลูกค้าค่ะงานสวย
$200ป่ะ
เนี่ย สภาพดีเลยอะ ใครรับรีวิวนะคะส่งฟรีไปเลยได้ทุกอันเลยนะคะได้ทั้งลูกเลยจ้า อุ้ยลูกค้ามันเยอะอุ้ยน่ารักแพทดูดิ
ฮอลแลนด์อเมริกัน
นี่
มินิมอลมา มินิมอลมินิใจดูดิ
ไอกระเป๋าแบบเนี้ยเขาไปใส่รองเท้าเวลาพก
น่ารักนะ งานสวยเลยค่ะ ลงตลาด เทได้เลย มีใบแบบ ใบเล็กใบน้อยใบใหญ่นะคะคะกันนะคะ หิวน่ารักน่ารัก
เนี่ยแบบเนี้ยไม่ใช่ถูกๆนะ เป็นกระสอบตั้งๆอย่างนี้
งานดีนะคะ อุ้ยน่ารัก วัตถุดิบดีนะพี่วัตถุดิบเขาดีนะ
ถ้าอันนี้หมูก็คงใช้ไม่ได้
งานนอกนะ <laughs> งานแบบอเมริกานะคะลูกค้า
อันนี้แบบใส่ไปออกกำลังกาย
เนี่ยใหม่เลยอ่ะป้ายห้อยอ่ะแต่จะต้องไปทำความสะอาดหน่อยนะ มาใหม่นะคะรุ่นนี้ใครเคยขายรุ่นเดิมก็ คือหมดนะคะอันนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วนะ ใช้ไรกว่าเดิม
ไม่ชอบพี่ไม่ชอบเลยพี่ไม่ชอบลายน้ำเงิน
รุ่นใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะครับ
พี่ไม่ชอบลายนั้น
<laughs> สภาพถือว่าดีเลยนะรุ่นนี้เนาะ
แล้วมันมีหลายทรงนะอันนี้เป็นเป้คือถือก็ได้สะพายหลังก็ได้
ใช่มาเป็นเป้นะ สวยลูกค้าไปคัดไปแยกทำราคากันเอานะ ใช้ได้เลยอ่ะ มีคนออกกำลังกายด้วยเหรอ คนวิ่งออกกำลังกายด้วยเหรอพี่เจน
มีเหรอ
เนี่ยเมื่อกี้หนึ่งคนวิ่งอ่ะ
โอ้รีบกลับบ้านแล้ว
เฮ้ยปาด้า ป้ายห้อย
ป้าดาเหรอ
เออ made in Italy จริงๆไม่ได้หลอก
ป้าดา ป้าดาเนี่ยเอาป้าดามาดูดิให้ลูกค้าดูจริงปะเนี่ยป้าดาเหรอ
มีเลข tag มัน made in Italy ด้านในอ่ะข้างในหุ้มแบบนั้นอะ
เอาว่ะป้าดาก็มาว่ะ
ลองดูดิ
ป้าดา
แต่ว่าฉันว่า
เฮ้ยหรือมุกเอฟวะ
เรามุกเอฟดิ
แต่ก็เนียนเนียนอยู่นะ
ไม่มันดูที่นี่ดิ
ที่ซิปก็ใช่นะ
ฉันเจอแล้วใบที่เหมาะสมกับเธอ
ลูกค้า
มาซิโม
Prada Prada ต้องเอาไปลุ้นเอานะ
หนังเข้เว้ย
มาดูหน่อย
เอาจริงๆเพราะว่าเราก็ดูไม่ออก เพราะก็ใช้กระเป๋าผ้าอยู่
ข้างในเป็นอย่างนี้ป่ะคะ เฮ้ยแต่จริงๆมันก็
เฮ้ยน่ารักเนี่ยมินิมอลนะ
เป๋า
วินเทจนะ
เอาไว้ capture ก่อน
เท่เท่หนังไม่เท่
ใครเอาได้ทุกใบเลยจ้า ใครก็แบบว่าเนี่ย ใครที่เคยขายตัวเก่านะคะ จัดได้เลยตัวใหม่สวย หรือใครยังไม่เคยลองอยากลองก็เอาเลยพี่
อุ๊ยอันนี้น่ารัก
เนี่ย บางใบก็แบบเป็นแบบใบเล็กเงี้ยนะคะใส่ของ ใส่เครื่องสำอางได้
อุ้ย นี่น่ารักใครซื้อใบนี้อยากซื้อใบนี้ให้ลูกสาวจังเป็นผ้าร่มด้วย
นี่แชมเปี้ยนแชมเปี้ยน
พี่แฟนหนูอยากได้ใบนี้
ดูดิเท่าไหร่นะ 209
มีป่ะ มันไม่มี
อะไรอ่ะพี่เจน
หืม
แอนนา
ใส่เครื่องสำอางอะเนาะ
โอ้ยอันนี้ป้ายห้อยมากเลย ป้ายห้อยจริงๆ
สภาพดีอ่ะ ใครจะสั่งได้นะคะ
XOX คนนี้งาน XOX
เอาไปจัดทรงหน่อยพี่มันอัดกระสอบมามันยับนิดนึงนะคะ มีใบเล็กมีใบใหญ่นะคะกระเป๋ารวมมานะคะ
ว้าว
กระเป๋าปั่นจักรยานใช่ไหม
เออ
เอ้ย
ซอสใส่
เยอะอะพี่ลูกนึงอะเคยนับได้300กว่าใบเลยนะ
ว่ะ
พิง นับได้300กว่าชิ้นเลยนะ เอาไปขายกันได้เลย แชมเปี้ยนไง แชมเปี้ยน
ไหน
ไม่ที่ไอเหมียวไง
อ๋อ
วันนี้ป้ายห้อย
อุ้ยดูดิป้ายห้อยหลายอันเลยนะคะ เนี่ยยังไม่ได้ใช้เลยบางอันน่ะก็คือเอาไปใส่ของได้ ขายใบละ20 30แล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะ ต้นทุนมันไม่ถึง10 บาทเนาะ
อันนี้ก็สวยอ่ะ อืม ใช่ใช่
เอลซ่าวะอันเนี้ย
นั่นน่ะสิได้มาก
โอ้ยเนี่ยน่ารักนะลูกค้าสะพายนะคะ
มุกอันนี้ก็มินิมอลดีนะ แต่ฉันไม่ได้
เออฉันใช้สีขาว
สี ไม่ได้สีไม่ได้ฉันที่ผิดฉันแค่บอกว่า
<laughs> สีขาว
ใช้สีอะไรนะ
สีขาวหนูใช้สีขาว
พี่ไม่เคยเห็นมุกสะพายมาเลยสิครับ
<laughs>
อุ้ย อะไรวะ อุ้ยก็นี่หนังเลยอ่ะ
ไม่ชอบไม่ชอบ
โอ้โหได้เยอะมากเลยเธอ
นี่เป็นอย่างนี้นี่
เป็นสะพายไงพี่เจน
100 ล้านมาอยู่ไหน สวยนะ
ร้อยล้านเลย
สวย สวย เท่ผู้หญิงไงฮะ
มินิมอลมินิมอลไงก็คือเนี่ยสะพายสายแบบน่ารักนะมันหลากหลายนะคะลูกค้าแบบ
เอ๊ะ
หลายสไตล์นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบ ใบเล็กๆอาจจะใส่เหรียญหรือใส่เครื่องสำอาง
โอ้ย
ชิ้นเล็กๆ
ใส่เงินได้หลายหมื่นแล้วนะ <laughs> เป็นเล่น เฮ้ยมุกตรงนี้
เฮ้ยกระเป๋าช้างมุก
นี่อินไทยแลนด์วะนี่
นี่เป็นแบบถักนะเนี่ยแบบถัก อุ้ย
เอาหลวงพ่อ
ย่าม
ย่ามช้าง
<laughs>
อันนี้เป็น
ไปคัดแยกเอานะคะ เยอะมาก
อันนี้เป็นกระเป๋าประดับสายเว้ย
จะไม่ได้รีวิวบ่อยนะคะ
โลกร้อนอ่ะ
ฮะ อย่างเงี้ยน่ารักนะดิแบบ
นี่ไงลายแบบไหนที่กำลังฮิตอะเสื้อผ้าเธอเห็นปะ
อย่างเงี้ย
ที่เราใส่เป็นลายตัวเองอะ
ใครจะเอาไปขายจัดไป
อันนี้เป็นชิ้นเป็นอันอยู่นะ
แล้วแมวเข้าห้องไปกี่ตัว แมวเข้าห้องไปกี่ตัว
อยู่บอกแมว
หมดเลย
หมดเลยไอเหมียวเก่งมาก
อ่า
ควบคุมแมวได้
หุยมืดแล้วอะ
นั่นแหละ
ไวหน่อยมืดละ
โอ้ เธอหรือเปล่าเนี่ย
อึบ <laughs> น่ารัก ใส่ของจุกจิก
เดี๋ยวนี้แพทเห็นมุกน่ารักแบบนี้แล้วอ่ะ หน้านี่ลูกครึ่งเลยใช่
อ้าวธรรมดา
มุกกี้ไง
เนี่ย แบบถือก็ได้นะคะ
หรือจะเป็นอันนี้ ไม่เป็นไร
ได้เยอะค่ะ รีวิวให้ดูกันแบบสดๆเลยเรียวๆไปเลย
ไม่สวย
แต่มันก็ต้องเอาไป
คลีนนิดนึงอ่ะคลีนอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นแบบอัดมานะคะงานยกกระสอบนะคะ นี่บางอันยังไม่ได้ใช้เลยค่ะป้ายยังติดอยู่เลยนะคะ นี่
หนัง
ไม่ไหนดูหน่อย
เก๋
ใบเล็กอย่างเงี้ยเนาะ ใส่เหรียญใส่ ตังได้นะ โกยโกยขึ้นมาเลยเธอมันเริ่มมืดละ
Gentlewoman ปะวะเนี่ย มูฟนิวยอร์กว่ะ
ฮะ
Gentlewoman ปะวะ
จริงปะ
อะไร เฮ้ยแต่มันก็สวยนะเอาจริงใหม่กิ๊กเลยอะ
อืม อันนี้เป็นหนัง
เนี่ยดูดิลูกค้า
นิวยอร์กสวยนะตอนเนี้ย คล้ายๆแบบ
โกยมาเลยโกยมาเลย
สวย
สวย
เอาป้าดามาก่อนดิป้าดาป้าดาอยู่ไหน ป้าดา
โอเค มาเลยเหรอ
เฮ้ยอันนี้เป็นเป้เก๋ๆเลย
ใครรับทักมาได้เลยนะคะลูกค้าแคปหน้าจอมาได้เลยนะ ของมาใหม่นะคะ โกยขึ้นมาเลยเลยมืดมากเลยตอนนี้ในกล้องพี่มืดแบบ มองไม่เห็นเลย แพทเธอก็ มันปิดด้านไหมเนี่ย ด้านไหนด้านนี้ป่ะ ฉันวางด้านผิดนะ
อ่ะสวยอยู่จับดึงให้หน่อย
2,900ส่งฟรีจ้าจัดได้เลยนะ
ไม่มุกว่าใช้อย่างนี้
ค่ะ
ใช้พลาสติก
มุกไม่ได้หรอกอะไรขาวๆ
เพื่อน
สวยนะ
พี่เจอย่ามาแนะนำ
อันนี้ค
ใช้พลาสติกไง
ื อรีวิวครั้งแรกคือรู้สึกว่าสวยเลย อุ้ย ตัวนี้คือน่ารักอ่ะ
มุกต้องดำๆยีนๆอย่างเงี้ยน่ะ
เนี่ยลูกค้า
จับแล้วไม่ดีเราจับเขาว่า
น่ารัก ใครจะเอากระเป๋าผ้าไปลองขายเอาไปจ้าแต่คือเราขายกระเป๋าผ้ามานานแล้วนะคะคือขายดีขายหมดไปแบบอู้ เป็นร้อยลูกอยู่นะพูดถึงอะกระเป๋าผ้าเราอะ
เฮ้ยอันนี้ใบแบบ
ขายหมดไปเป็นร้อยลูกอยู่นะลูกค้า
สวยมากเลย
ไนกี้
ไนกี้ก็มี
คลินิก เฮ้ยแต่กระเป๋าเครื่องสำอางแบรนด์ออกเยอะนะเนี่ย ไม่ไหวเลยครับไวแค่
พี่เบ๊พี่เบ๊
นักรบ
เบนน่ะเหรอ
เจ๊กูเนี่ยแหละ
มุกอะ
เจ๊กูเนี่ยแหละ
เหมือนอยู่ย่าม
แชมเปี้ยนไปไหนนะเหมียว แชมเปี้ยน
อะไรอ่ะน่ารักจัง
ใครจะรับนะคะรับมาได้เลย
อุ้ยอันนี้น่ารักมากเลยเป็นแบบเป้
เอาสมดเลยนะ
พี่เจนต้องการอะไรอ่ะทำแบบเนี้ย
สมดกองเลยนะ
ต้องยกบ่อยไง
ก้มยากนะ
เออ
เป็นไร
มันมืดแล้วว่ามองไม่เห็นแล้วอ่ะ
เอ็นหลังมันยอกนะ เอามาแคปเลยมา
มันมืดแล้วอ่ะทำไมมันมืดไว ไอ้พาด้าเล็กๆไปไหนอะพาด้าสีแดงไอ้นี่
เอานี้อ่ะสีสันนะ เฮ้ยแต่มันออกเป็นชิ้นเป็นอันนะดูดิมันออกใบใหญ่นะ
งานสวยงานสวยนะคะ
ดิ มีนี่ด้วยแบบ ไล่เฉดสีอ่ะ เฮ้ยของแบรนด์คีไอ้นี่เหรอเครื่องสำอางคีนี้
งานถักงานอะไรก็มีนะคะ ใช้ได้เลยลูกค้าขายได้แน่นอนนะคะ
รถกระเป๋ามาสวยมากเลย
กระเป๋าเครื่องสำอางไง แบบใส่เครื่องสำอางได้
อ่ะมา capture
มา
เพ้อเจ้อ
มีแบรนด์
ปลาดาปลาดาเอออันนั้นสวย ไอ้หญิงเอ็งทำปลาดาไปไหนวะ
โยนเข้าไปตรงแถวๆนั้นแหละ
ใบสีแดงเล็กๆ
หายไปแล้วนั่นน่ะปะไม่มี
โอ้ยมุกมันแยกไปตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ลังโคมลังโคมอ่ะเอาป้ายมาวางให้หน่อย วางเลยค่ะอ่ะลูกค้านี่นะกระเป๋าผ้ากระเป๋าถือนะคะป้ายนี้นะใครจะรับทักมาได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ